เริ่มต้นกันที่สถานการณ์โควิด -19 นะคะวันนี้ตามการแถลงข่าวของกระทรวงสาธารณสุขมีคนไทยติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีก 5 คนโดยในจำนวนผู้ที่ติดเชื้อจำนวนหนึ่งเกี่ยวข้องกับกลุ่มคนที่ยืนยันว่าติดเชื้อไปก่อนหน้านี้นะคะขณะที่อีกคนหนึ่งที่ประกาศออกมาด้วยตัวเองก็คือนักแสดงชื่อดังคุณแมทธิวดีนระบุว่าเขาไปตรวจร่างกายแล้วและได้รับคำยืนยันว่าติดเชื้อโควิด -19 ที่ออกมาบอกก็เพื่อที่จะให้คนรอบข้างได้สังเกตอาการตัวเองเพื่อที่จะดูแลได้ทันค่ะ
นายแพทย์สุขุม กาญจนพิมาย ปลัดกระทรวงสาธารณสุขแถลงข่าววันนี้ระบุว่าพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มอีก 5 คน เป็นกลุ่มคนไทยที่มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับผู้ป่วยเดิมซึ่งเป็นการติดแบบกลุ่ม 2 คนแรกเป็นผู้ป่วยติดเชื้อจากกลุ่มผู้ติดเชื้อ 11 คนที่แถลงข่าวเมื่อวานนี้ ซึ่ง 2 คนเป็นหญิง 1 คนชาย 1 คน ส่วนอีก 3 คนเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่ใกล้ชิดกับหญิงป่วยเดิมซึ่งกลับมาจากเกาหลีใต้เป็นน้องชายและเพื่อนผู้หญิง 1 คนผู้ชาย 1 คน มีพฤติกรรมไปเที่ยวสถานบันเทิงร่วมกันทำให้ยอดผู้ป่วยสะสมติดเชื้อขณะนี้มี 75 คน นายแพทย์สุขุมบอกด้วยว่าเตรียมพิจารณาถอนประเทศจีนออกจากโรคติดต่ออันตรายใน 4 ประเทศเพราะอัตราการติดเชื้อลดลงและขอให้ประชาชนเลี่ยงการเดินทางไปพื้นที่ยุโรป 16 ประเทศหลังผู้ป่วยเพิ่มเฉลี่ยวันละ 100 คนและมีอัตราป่วยสะสมมากกว่า 500 คน ขณะที่นายแพทย์นิธิพัฒน์เจียนกุลนายกสมาคมอุรเวชช์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ออกแถลงการเรื่องแด่นักรบในเสื้อกาวที่จะต้องรับมือผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 อาการรุนแรง ใจความสำคัญระบุว่ามีคนไทยติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆและมีผู้ป่วยบางคนที่น่าจะติดเชื้อจากการระบาดภายในประเทศ ซึ่งหมายถึงการเริ่มเข้าสู่สถานการณ์ของโรคระยะที่ 3 ซึ่งตลอดสัปดาห์สมาคมพยายามผลักดันการเตรียมความพร้อมในเชิงการบริหารจัดการผ่านทางหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงแม้จะได้รับการตอบสนองที่ดีในระดับหนึ่งแต่ยังไม่ดีพอที่จะรับมือกับวิกฤตสุขภาพสำคัญของประเทศ เป็นอีกครั้งหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่ากลไกของรัฐที่จะตอบสนองต่อภาวะวิกฤตของประเทศมักจะตามหลังสถานการณ์จริงอย่างน้อย1ก้าวเสมอ แต่นั่นไม่ได้ทำให้จิตวิญญาณของเหล่าวิชาชีพแพทย์และวิชาชีพอื่นที่เกี่ยวข้องจะยอมจำนนให้กับศัตรูตัวจิ๋วที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าโดยง่าย และพวกเราก็จะไม่ยอมก้มหัวให้กับผู้รับผิดชอบระดับสูงที่ขาดความเชี่ยวชาญและเข้าใจบริบทการทำงานของพวกเราอย่างถ่องแท้ ได้เวลาแล้วที่พวกเราต้องเตรียมทำศึกแม้จะไม่มีอาวุธที่มีประสิทธิภาพและแม่ทัพที่เด็ดขาดเข้มแข็ง และในจำนวนผู้ติดเชื้อใหม่ 5 คนที่แถลงข่าววันนี้ไม่ได้รวมแมทธิวดีนนักแสดงที่ออกมาโพสต์อินสตาแกรมเปิดเผยว่าเขาติดเชื้อโควิด -19
อยากจะแจ้งให้ทุกคนทราบยิ่งคนที่ใกล้ชิดผมและได้สัมผัสผมในช่วง 3-4 วันที่ผ่านมาครับว่าผมเป็นโควิด -19 ครับไวรัส
หลังจากการโพสต์คลิปวิดีโอนี้มีนักแสดงหลายคนที่ทำงานร่วมกับแมทธิวดีนในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาทยอยโพสต์ข้อความว่าพวกเขากำลังจะไปตรวจเพื่อยืนยัน เช่นเดียวกับที่สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 แจ้งว่าหลังจากที่ทราบข่าวของแมทธิวดีนบริษัทได้แจ้งให้พนักงานที่มีปฏิสัมพันธ์และทำงานร่วมกับแมทธิวในช่วงที่ผ่านมากลับบ้านทันทีและให้เฝ้าดูอาการเป็นเวลา 14 วัน ชั้นที่แมทธิวเดินทางไปปฏิบัติงาน ให้ปิดชั้นนั้นทันทีและพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อทำความสะอาด หากย้อนกลับไปว่าก่อนหน้านี้ 14 วันแมทธิวดีนเดินทางไปที่ไหนมาบ้างตรวจสอบจากอินสตาแกรมพบว่ามีภาพที่โพสต์ในค่ายมวยของเขาแต่ภาพนี้จะถ่ายเมื่อไหร่ไม่ชัดเจน แต่สิ่งที่ยืนยันได้คือแมทธิวเดินทางไปเป็นพิธีกรที่สนามมวยลุมพินีเมื่อ 6 มีนาคม จะเกี่ยวข้องหรือไม่ไม่ยืนยันแต่มีเซียนมวยอย่างน้อย2คนที่ยืนยันว่าตัวเองติดเชื้อ มีประวัติเดินทางไปสนามมวยลุมพินีและสนามมวยราชดำเนินล่าสุดเวทีราชดำเนินสั่งปิด 14 วัน หากกรณีของแมทธิวและเซียนมวยเกี่ยวข้องกันอาจสันนิษฐานได้ว่าติดจากสนามมวยหรือไม่ แต่หากเป็นเช่นนั้นก็ต้องหาคำตอบว่าแล้วใครนำเชื้อมาที่สนามมวยและแพร่เชื้อต่อไปอีกมากแค่ไหน ขณะที่วันนี้มหาวิทยาลัยกรุงเทพออกประกาศ พบมีนักศึกษาของมหาวิทยาลัยอยู่ในข่ายต้องสงสัยว่าอาจมีการสัมผัสกับเชื้อโควิด -19 และกรมควบคุมโรคได้รับนักศึกษาไว้เพื่อดูแลและติดตามอาการตามขั้นตอนทางการแพทย์ มหาวิทยาลัยจึงจำเป็นต้องระงับการเรียนการสอนที่จัดสอนในทั้งสองวิทยาเขตตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 27 มีนาคม 2563 เพื่อทำความสะอาดและฆ่าเชื้อทั้งภายในและภายนอกอาคารสถานที่ ขณะที่ศูนย์ข้อมูลโควิด -19 แถลงย้ำถึงการแพร่ระบาดของโควิด -19 อยู่ในระยะที่ 2 แม้จะพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นขณะเดียวกันขอความร่วมมือให้หยุดแชร์ข้อมูลที่ระบุถึงสถานที่ต่างๆที่ผู้ติดเชื้อ 11 คนล่าสุดเดินทางไปเพราะจะสร้างความตื่นตระหนกทั้งที่สถานที่ดังกล่าวไม่ได้มีความเสี่ยง